ภายใต้นโยบายการบริหารของอิชิตัน แน่นอนบริษัทต้องมุ่งมั่นในการพัฒนา ให้บริษัทเติบโต และมีผลกำไร แต่ขณะเดียวกันเราต้องลืมไม่ได้เลยในการคำนึงถึงเรื่องของความสมดุลทั้งภายนอกและภายใน ภายนอกหมายถึงเศรษฐกิจ สังคมและธรรมชาติ สังคมหมายถึงสังคมของพนักงาน สังคมภายนอกของลูกค้า ร้านค้า ธรรมชาติก็เหมือนกัน เราปฏิเสธไม่ได้หรอกว่าเราจะไม่ใช้ธรรมชาติ แต่ขณะเดียวกันที่เราต้องใช้นี่เราพยายามต้องเกรงใจ เราพยายามใช้ให้น้อยที่สุด ก็ถ้ามีโอกาสเราควรจะใช้คืนด้วย ความสมดุลภายในหมายถึงคู่ค้าบริษัทและพนักงาน ถ้าคู่ค้าได้กำไรบริษัทได้กำไร พนักงาน ชีวิตลำบากก็ไม่สมดุล ถ้าคู่ค้าดี บริษัทไม่ดี พนักงาน ดี บริษัทก็อยู่ไม่ได้ ต้องคิดถึงความสมดุลคือร้านค้าคู่ค้าที่ขายของให้เราก็จะมีกำไร และมีสุขภาพดี บริษัทก็ทำธุรกิจดีได้มีกำไร พนักงานก็มีรายได้ดีสุขภาพดี การที่บริษัทจะประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืนนี้ สิ่งที่สำคัญที่สุดนี่แน่นอนคือทำงานเป็นทีม ทีมที่ผมพูดถึงไม่ได้หมายถึงทีมเฉพาะทีมของบริษัท ทีมนี้หมายถึงคู่ค้าบริษัทและพันธมิตรของทางธุรกิจ เพื่อที่จะก้าวไปข้างหน้าพร้อมๆกัน อิชิหมายถึงหนึ่งแต่หนึ่งที่ผมพูดถึงนี้ไม่ได้หมายถึงยอดขายอันดับหนึ่งแต่เป็นหนึ่งที่เป็นที่หนึ่งทุกๆคนเราต้องมีการแบ่งปันซึ่งกันและกันดูแลซึ่งกันและกัน สามารถทำให้เราอยู่ด้วยกันได้อย่างยั่งยืนครับ วันนี้ครอบครัวอิชิตันก็เติบโตขึ้น มี สมาชิกมากขึ้น อิชิตันจะเป็น ส่วนหนึ่งเล็กๆของสังคม เป็นตัวอย่างเล็กๆที่ทำธุรกิจพร้อมการแบ่งปัน ขอขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนอิชิตันด้วยดีมาตลอด และยินดีต้อนรับเป็นหนึ่งในครอบครัวของอิชิตันครับ ขอบคุณมากครับ